กราบสวัสดีครับน้าๆนักตกปลา เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้อยู่กับผมน้านนท์ สายชิว วันนี้พาออกหมายยามเช้าครับไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่านะฮะติดตามรับชมไปด้วยกันเลยครับผม
ดูดิครับ ไซส์สวยด้วยตัวนี้มีไซส์ฮะ ประมาณเกือบครึ่งโล ไซส์โลนะฮะ แต่ดูเหมือนจะผอมครับผมเดี๋ยวตัวนี้เราปล่อยนะฮะ น่าจะผอมครับ ใช่ฮะ เป็นปลาผอมนะครับ โอเคครับผมตัวนี้จะปล่อยนะฮะ แต้มแรกของเรามาแล้วครับผมแต่เป็นผอมไปฮะดูดิ ไซส์ ปลาไซส์โลฮะแต่น่าน่าจะประมาณเกือบ เหลืออยู่ประมาณห้าหกขีดได้ โอเคครับขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะ แต้มแรกของเรามาแล้ว เป็นปลาผอม ต่อครับผม แต้มเมื่อกี้ ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้ม ต้องปล่อยครับ ปลาผอมมากครับ ได้ตวงครับปล่อยไปแล้วมันผอม มาแล้วครับแต้มที่สองฮะ อื้อนานครับ นี่ครับผม แต้มที่สองเรามาแล้วครับ ตัวนี้ได้อยู่ครับไม่ผอม โอเคครับผม แต้มสองของเราแล้วฮะ นี่ครับจากไหนเนี่ยครับ เห็นขยับหลายที่ฮะไม่กัด ตีย้ำย้ำ โอเคครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะ ได้ไซโลตรงสะพานเอาขึ้นมา ปลาดาบ หัวไซโล แต้มที่สาม จังหวะมันตกหัวพอดีเลย ครับผม ผมตามกันต่อครับ จะมีแต้มเพิ่มไหมฮะ เราได้แต้มที่สามมาแล้วครับ
ครับผมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ